ปลาเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องครับสวัสดีครับสุขทุกคนนะครับมาพี่น้องแซ่บอีกแล้วครับวันนี้ครับแซ่บอีกแล้ว กินข้าวปุ้นพี่น้องเนี่ยโอ้ย
หาว่าซั่น
ลวกปากลวกลิ้นมาเนี่ย
ว่าอันนี้ไปท่งเขาปลาในหาเขา
เราประทันนะ
แม่งไรขา ทำให้นุชหน่อยทำให้นุชหน่อยอยู่
แซ่บ
กูบอกว่าน้ำยาปลาบ่ จริงๆเอาน้ำยาปลานี่กับพี่ทั้งสองอย่างอะเนาะ
ครับ แม่ผมมากินอยู่ใดดอกผมบ่ปานใด กินได้อยู่กินตอนมาเขานั่น <laughs>
ยกถ้วยพี่น้อง ดูท้องแล้ว พี่น้องเอ้ย ก็ได้มีพลังพี่น้องสู่ตัว
โอ้ยของแซ่บเลย
นี่ครับ แนวใส่น้ำยาปุ่นครับพี่น้อง ปลาซาบะครับ ผักอยู่ใต้ครับพี่น้อง ผักสเม็ก นี่กินอยู่ครัวพี่น้องโรงเรียนพี่น้อง
ล้างก้นน้อยๆก่อนที่ละลูก ล้างนั้นอันน้อยๆก่อน
ผมมักอันนี้
อร่อยไหม
สุดยอดครับ แซ่บแซ่บดี
เดี๋ยวผมจะเอาที่มือน้องให้
ครับ
ของน้องต่างหาก
อืม
น้องอันนี้เฮ็ดโรงเรียน
ครับ
เฮ็ดโรงเรียน เฮ็ดกัน
ข้าวต้มผัดมันแซ่บมาก
อืม
ครับ
จ้า
แซ่บขนาดพี่น้อง มาเด้อครับ เสียงแซ่บๆ พี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนกำลังล้างถ้วย นี่ไข่ปลาพี่น้อง
มันเป็นจั่งซั้นนะ ผู้เฮ็ด
เมื่อยเบื่อ
เฮ็ดได้อยู่ บ่อยากเนาะ เฮ็ดได้ เพื่อมันสิแล้ว
แม่น โอ้ย มื้อนั้นเมื่อยแฮงเลยจนว่า เดี๋ยวเศร้า เศร้า เศร้า
ครับ
ผู้ใดมาไม่ได้พี่น้องก็ฝาก
มันสิแล้ว มันก็เลย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครับ เบิ่งแซ่บแล้วครับพี่น้อง วันนี้เบิ่งแซ่บต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่น้องสู่ทุกคนครับ กับกิริยาท่าทางในการกินแบบบ่สุภาพกันนะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าจั่งสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันใหม่ มื้อนี้สวัสดีครับ